สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนักแล้วแรงงานบริษัทแปรรูปไก่ติดโควิดกว่าหนึ่งร้อยรายเสี่ยงอีก หกพัน เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม หกสิบสี่ นายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวชี้แจงถึงกระแสข่าวพบแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาบริษัท Golden Line Business จำกัดในเครือสหฟาร์มอำเภอบึงสามพันซึ่งทำธุรกิจแปรรูปไก่ติดเชื้อกว่าหนึ่งร้อยคนจนทำให้ชาวเพชรบูรณ์เกิดความตื่นตระหนกเนื่องจากภายในแคมป์แรงงานดังกล่าวมีชาวเมียนมาอาศัยอยู่ราว หกพัน คนว่าได้รับรายงานเบื้องต้นเมื่อวานนี้ ยี่สิบสอง กรกฎาคมว่ามีแรงงานชาวเมียนมาราว หนึ่งร้อย กว่ารายติดเชื้อโควิด สิบเก้า แต่ยังไม่มีรายงานถึงสาเหตุการติดเชื้อครั้งนี้มาจากสาเหตุใดและรับเชื้อมาจากที่ไหนโดยขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดและในพื้นที่รวมทั้งทางบริษัทอยู่ระหว่างเร่งตรวจเชิงรุกหาผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมล่าสุดมีการปิดแคมป์แรงงานต่างด้าวห้ามออกโดยเด็ดขาดพร้อมสั่งกักตัวแรงงานต่างด้าวทั้งหมด สิบสี่ วันและสั่งหยุดสายการผลิตของบริษัทโดยเบื้องต้นเป็นเวลา สี่ วันก่อนและให้ตรวจคุณภาพสินค้าว่าปนเปื้อนหรือไม่นอกจากนี้ยังกำหนดให้สามหมู่บ้านที่อยู่รอบๆบริษัทเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดให้งดการเดินทางเข้าออกหมู่บ้านโดยไม่จำเป็นและให้ตั้งด่านคัดกรองอย่างเข้มงวดอีกด้วยขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดร่วมกับบริษัทกำลังเร่งตรวจเชิงรุกเพื่อหาผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมทั้งแรงงานต่างด้าวภายในบริษัทและชาวบ้านที่อยู่บริเวณรอบๆด้วยโดยมีการเตรียมชุดตรวจจำนวน หนึ่งหมื่นหกพัน ชุดขณะที่ทางบริษัทจะตั้งโรงพยาบาลสนามภายในพื้นที่โรงงานจำนวน หนึ่งพันสองร้อย เตียงโดยจะคัดแยกผู้ติดเชื้อรักษาในโรงพยาบาลสนามบริษัทรวมทั้งแยกกักตัวกลุ่มเสี่ยงภายในพื้นที่บริษัทเช่นกันโดยไม่ให้ออกมาปะปนกับคนภายนอกแต่ทั้งนี้แรงงานต่างด้าวภายในบริษัทจำนวนราว แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่างฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มแล้วฉะนั้นอาการน่าจะไม่รุนแรงนายกฤษกล่าวผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวต่อว่าสำหรับแรงงานชาวเมียนมาบริษัท Golden Line ที่ติดเชื้อถือคงเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ของจังหวัดเพชรบูรณ์ส่วนพื้นที่ภายในบริษัทมีความกว้างขวางมากฉะนั้นตอนนี้ทางจังหวัดจึงมีมาตรการสั่งงดเดินทางการเข้าออกทั้งหมดแล้วและสั่งให้กักตัวแรงงานทั้งหมดราว หกพัน คนเพื่อสังเกตอาการขณะเดียวกันทางเจ้าหน้าที่มีการประเมินสถานการณ์ว่าจำนวนแรงงานต่างด้าวทั้งหมดจะมีผู้ติดเชื้อราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือราว หนึ่งพันสองร้อย คนฝากถึงประชาชนชาวเพชรบูรณ์ไม่ต้องตื่นตระหนกหรือตกใจโดยผู้ติดเชื้อในคลัสเตอร์นี้ต่างอยู่ในพื้นที่ปิดและตอนนี้ก็สั่งปิดพื้นที่ดังกล่าวแล้วขณะเดียวกันก็มีแผนและมาตรการรองรับสถานการณ์ไว้เรียบร้อยแล้วโดยเฉพาะก่อนหน้านี้ทางจังหวัดและบริษัทได้เตรียมแผนเผชิญเหตุเพื่อเตรียมรองรับสถานการณ์ไว้แล้วหากเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดภายในแคมป์แรงงานต่างด้าวแห่งนี้จะทำอย่างใดมีการเตรียมตั้งโรงพยาบาลสนามและการนำยาเวชภัณฑ์จากแหล่งใดขณะเดียวกันบริษัทได้สั่งรถเอ็กซเรย์มาจากจังหวัดลพบุรีมาตรวจให้โดยเฉพาะอีกด้วยนายกฤษกล่าว ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ